ยังไงโดน เอา โดนครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่วิ่งอยู่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน เดินทางเข้ามารับชมช่องยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ แลงมามื้อแลงก็มายืนมวยปลาครับพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวใดก็บ่ได้ปลา บ่ได้โตครับ ก็เลยว่าบ่ได้ลงคลิปยิงปลาจักเทื่อเนาะครับเนาะ ปลาตะเพียนครับ เปิดกล้องรอตั้งเทิง ได้ลบสองเทื่อสามเทื่อได้ยิง ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วครับ เวลาน้อยเนาะ เบิ่งโตเนาะ โตอันใด งามบ่ อ้อ โตงามอยู่ หาปลากินยากครับพ่อแม่พี่น้อง สมกับว่าอยู่บ้านโคก โอ้ โดนห่าง งามอยู่ครับ หาคลิปยิงปลายากครับ นี่ ยับบ่โดน โดนห่าง งามอยู่ครับ ยืนเฝ้าเบิ่งจะเบิดไป มีโตบ่เนาะครับ มาซุมื้อครับผม มามื้อแลง แล้วบ่ได้ปลา ก็เลยว่าบ่ได้คลิปยิงปลาเนาะครับเนาะ ตะเว็นก็กำลังอีหลับหู อยู่ที่จะเบิดครับ เสียงอาจมีเสียงรบกวนนะครับ เพราะว่าน้องเขามาสูบน้ำใส่ทุเรียนนี่ เขาปลูกทุเรียน ลุ้นนำกันอีกครับ เก็บปลาตัวนี้ก่อน ประมาณปลาตะเพียนตัวเดียวครับ ที่จริงผมมารอปลาอีกตัวหนึ่ง ผมยิงมื้อนั้นบ่ถึก มันตัวใหญ่เนาะ เก็บของกลับบ้านครับ นี่บ่แน่ครับ ผมอาจไปสั่นตอกอีก รอเบิ่งกันครับ เรียบร้อยครับ แต้มแรก มาสองรอบ บ่ทันได้ยิงเนาะ ยันง่ายครับ ครับ ขออนุญาตเก็บครับ เรียบร้อยนะครับ แต้มแรก ตัวบ่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์กำลังดี ครับ ลุ้นกันต่อครับ ได้หมานอีกบ่เมื่อคืนนี้ คืนนี้เนาะ ครับ เอาจากหมายมาแล้วเนาะ น้ำหมอกลงหลายแล้วครับ คือว่าอยากหลับเนาะ เพราะว่าอยู่เดิกหลายบ่ได้ครับ มื้ออื่นเลี้ยงงัว ย้านงัวไปเข้าสวนเขาเนาะ ได้โตหนึ่งครับ แต้มหนึ่งมื้อนี้ พ้อกันยามมื้อเช้านะครับเนาะ ยามบ่วงดักหนูกันครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งกันเนาะ ได้หมานบ่ มีแต้มมีโตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบ่นะครับเนาะ ยามมาอีเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ถืกจักโต มาฮอดหลังนี้ ได้อีกห้าหลัง ลักบ่วงหายครับ <coughs> เดี๋ยวลองนำเบิ่งครับ ผมหาก่อนเนาะ นี่เจอแล้วครับ ลากมานี่ โตบ่ใหญ่แต่ลากบ่วงมา ลากมาแต่นะ ลากมาเหีย โอ้ ลากบ่วงไปขี้ตมเบิด ขี้ดินเบิดเหีย <laughs> หมานอยู่ครับ หมานแต้มเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ เช้านี้ก็ได้แต้มหนึ่งเนาะ เมื่อคืนนี้ก็สานตอกได้โตหนึ่ง มื้อแลงก็ยิงปลาได้โตหนึ่งครับ ผมมารวมใส่คลิปเดียวกันครับ ได้มีผลงานได้เนาะ แต้มเดียวก็งามอยู่ ว่าเมื่อคืนนี้ก็สานตอกก็ได้แต้มหนึ่งนะครับ <laughs> ปลาก็ได้ตัวหนึ่ง ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะครับเนาะ หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตคนบ้านนอกเนาะ บรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากกันครับ ก็คืออำลาหาจากกันเลยครับ คลิปนี้ ถ้ามักคลิปชนิดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อครับ เพื่อบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ฤดูกาลนี้ก็คือหาหนูนะครับ ยิงปลาก็ถ้ามีเวลาผมก็แวบไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อำลาหาจากกันเลย สวัสดีครับ